อ๋อมันทะลุหากันได้อย่างนี้เหรอ
ตรงเนี้ยเอารู้สึกอะไรบ้าง
ตรงนี้ใช่ไหมมันเป็นดูเป็นมันน่าจะโล่งเนาะ
แต่มัน
แต่มันรู้สึกแบบ
ไม่โล่ง
อันตรายอะไม่รู้มันบอกไม่ถูกมันรู้สึกเหมือนแบบต้องระวังทุกทิศทุกทางอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเป็นชั้นตรงนี้นะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ตกใจตกใจ ได้ค่ะ คือมันเป็นเสียงลากของเมื่อกี้แต่ว่ามัน
เหมือนชั้นเนี้ย ดวงวิญญาณเยอะ แล้วพอเราขึ้นมาเขารวมขึ้นไปอยู่กับชั้นบนทำไมคุณไม่มาถ่ายกล้องดีๆเนี่ยฮะ
อ่า เนี่ยคือตรงเนี้ย
ตรงนี้เลยอ่ะไอเห็นคนขาแล้วเป็นแค่ครึ่งตัวอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงนี้เลยอ่ะ
เป็นจุดเปลี่ยนเลยถ้าก้าวขึ้นอันนี้ไปคือแบบว่า
ตรงนี้เลยนะตรงที่ไอเนี่ยตรงกลางของบันไดเนี่ย
ใช่ก็เลยหยุดชะงักอยู่ที่ตรงนี้อ่ะ
โอ๊ยตายแล้วอ่ะ คือเขาใส่กางเกงแบบกางเกงเหมือนผู้หญิงห้าส่วนอ่ะ โอ๊ยแอร์ตกใจพี่แอร์เห็นขาคุณยายอ่ะที่เป็นผู้หญิงอ่ะแล้วเขาใส่กางเกงขาเหมือนขาห้าส่วนอ่ะอยู่ประมาณตรงเนี้ยแล้วพอเราจะขึ้นไปอ่ะเขาเรียกพวกมาผู้ชายอีก2คนยืนขนาดข้างอ่ะเหมือนแบบไม่ให้เราขึ้นไปเลยอ่ะก็ยิ่งตกใจไปกันใหญ่ก็เลยกรี๊ดเลยจ้ะ
ปกติเห็นผีไปแล้วใช่ไหมทำไมต้องตกใจอ่ะ
อ้าว ก็เหมือนเห็นคนนะคะทำไมคนมาตุ๊กแกแล้วตกใจอ่ะก็คงเป็นอารมณ์เดียวกันนะสำหรับแอนนะ เหมือนคนมาทำให้ตกใจก็ตกใจอะค่ะ จริงๆแล้วแอนเป็นคนขี้ตกใจอยู่แล้ว <laughs> จริงๆแอนเป็นคนขี้ตกใจอยู่แล้วค่ะแต่ไอ้ที่ขึ้นไปแล้วโดยไม่มี backup เงี้ยอันนี้คือตกใจคือไปกันแค่กับพี่ออฟแค่2คนไงไม่มีทีมตากล้องไม่มีพี่เจมันก็เลยยิ่งแบบกลัวเพราะเรารู้ว่าเราอ่ะจะเอาไม่อยู่คนมันเยอะมากอ่ะพี่หมายถึงว่าผีข้างบนอ่ะมันเยอะมากคือเขาเรียกพวกมาเต็มเลยอ่ะ ใช่